ธีมทัวร์จีน
เราไม่อยากสระผมตอนกลางคืนเราต้องสระผมตอน
เออไม่เราก็จะสระตอนเช้าไม่งั้นเราไม่ได้
เพราะว่ามันจะไม่
อันนี้เมนูอะไรนะ
พริกแกงหมูกรอบ
เออพริกแกงหมูกรอบลืมเมนูตัวเองค่ะ สวัสดีค่ะ
หน้าบวม
น้าบวมอยู่ไหน เราจะไปไหนกันคะ
ชัยเมียง
เชียงใหม่ เจ้า ไป โกใช้เมียง ที่ว่า น้องทีจะกลับเชียงใหม่เจ้า ครบน้องทีมาหมดเลยอะค่ะ ครบแม่กระทั่งกางเกง
ทำไมเขาใส่ลุคนี้เหรอ
ใช่น้องทีแต่งตัวลุคนี้ดีทริปเชียงใหม่ในรอบ3ปีนะคะ หลังจากที่ไม่ได้ไปเชียงใหม่นานมากคือ3ปีจริงๆ เพราะว่า คือแบบช่วงโควิดคือไม่ได้ไปเชียงใหม่เลยทริปนี้นะคะ มีเวลา1วันนะคะ ก็เลยบินไปเชียงใหม่นะคะ วันนี้วันเสาร์แล้วก็บินกลับพรุ่งนี้วันอาทิตย์นะคะ ชอบความอยู่กลางหุบเขาของสนามบินเชียงใหม่อ่ะ มันสวยดี ถึงแล้วค่ะ ใช้เมียง
เราก็จะกลับเลย
<laughs> ตอนนี้นะคะเราก็ถึงชัยเมียงแล้วนะคะ ชัยเมียง <laughs>
เราจะมาตามรอยที่
เดี๋ยวเราจะต้องไปตามพาน้องทีไปตามรอยน้องทีอีกทีหนึ่ง
อันนี้คือน้องที
ทีวัดพุ
ทีวัดพุ
เก๋อ แล้วตอนนี้ก็ถึงเชียงใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ มาเชียงใหม่ก็ต้องนั่งรถแดงนะคะวันนี้
เร็วมาก
หลังจากที่เก็บของเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะไปเดินถนนคนเดินวัวลายกันค่ะ เพราะว่าตอนนี้ก็แบบมืดแล้วค่ะ ถนนคนเดินวัวลายนะคะ จะมีวันเสาร์ค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปเดินกันนะคะ ส่วนใครที่มาวันอาทิตย์นะคะ ก็จะเป็นถนนท่าแพถนนคนเดินท่าแพเนาะใช่ไหมมันชื่อ ประตูท่าตรงประตูท่าแพนะคะ แต่ว่าวันนี้วันเสาร์เราจะไปถนนคนเดินวัวลายกันค่ะทุกคนไปเดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศถนนคนเดินวัวลายกันนะคะ ก่อนที่จะไปที่ถนนคนเดินวัวลายนะคะ เดี๋ยวเราแวะกินข้าวกันก่อนอยู่หน้าโรงแรมนะคะ เพราะเราต้องเดินชิวๆไป อันนี้เป็น อันนี้เมนูอะไรนะ
พริกแกงหมูกรอบ
พริกแกงหมูกรอบ ลืมเมนูตัวเองค่ะ ต้องสั่งไข่เจียวด้วยอีกใช่ไหม
แต่ทำไมเขาต้องใส่อันนี้ก็ไม่รู้อะ
ก็คือแต่ละที่มันไม่เหมือนกันไง อร่อยอยู่นะ แต่ว่ามันจะเข้มข้นเข้มข้น
ได้อยู่ อืม
คล้ายๆใส่กะปิเลย
เค็มๆเอา
รสชาติคล้ายๆใส่กะปิด้วย ชิมดูเร็ว
ทำไมมึงไม่
ชิมไหม
ชิมดู ตอนกลางคืนในเมืองเชียงใหม่อ่ะ โอเคมากเลยเนาะ เหมาะกับการเดินเล่นแบบนี้มากเลยอ่ะ แล้วร้านที่เมืองเชียงใหม่คือเปิดแบบเต็มพิกัดเหมือนเดิมแล้ว บรรยากาศเดิมกลับมาแล้วนะคะ ตอนนี้ บรรยากาศความแสงสีของเมืองเชียงใหม่กลับมาแล้ว กลับมาเป็นบรรยากาศเดิมๆ ตอนสมัยแบบก่อนโควิดแล้ว full option แล้ว เอาจริงแถวในเมืองอ่ะ ตอนกลางคืนอ่ะ รู้สึกว่าน่าเดินกว่าตรงนิมมานนะ
อืม
ตรงนิมมานมันตอนกลางคืนมันแบบ ช่วงนี้มันเงียบไง อย่างแลบเบียร์ก็ปิดไปแล้ว
อ๋อ
แต่ก่อนตรงซอยแบบซอย11มันจะมีแลบเบียร์ ชอบมาก
เท่าไหร่
ตอนนี้เราอยู่บริเวณแถวช้างเผือกนะคะ แล้วก็เดินไปเรื่อยๆ เดินเล่นแล้วแบบนักท่องเที่ยวเยอะมาก ไม่น่ากลัวเลยตอนกลางคืนแบบเดินเล่นชิลๆ แล้วร้านเปิดแบบพรึบเยอะมาก
เขาไม่เห็นเรา
ไฟน่ารักจังเลย ชุดนี้น่ารักมากเลยปุ๋ยอยากได้อ่ะ มาเข้าไปดูชุดร้านนี้ ร้านนี้เยอะจริงๆ ดูดิ อ๋อ น่ารักอ่ะ
ตอนนี้อยากกินชาชักอะมีป้าอยู่เชียงใหม่
แต่กินชาตอนนี้
ปุ๋ยมันถ้ากินผลไม้ตอนนี้
180จัมโบ้
ที่มันควักน่าจะรู้ตัวแล้วนะปุ๋ย
มาจ่ายเงินใช่ไหม
บิ๊กจัมโบ้
เอ้ย
สู
โอ้ยซอยนี้เป็นซอยแบบเหมาะกับเสื้อผ้ามาก แล้วอยากมีลูกเลยมันน่ารักมากเลยอ่ะ
มึงต้องหาผัวก่อน
<laughs>
ร้านทำชักชอบ ติดนิ้ว
สายมูตัวแม่
อันนี้ต้องใส่นิ้วขวา
เขาบอกว่าปีนี้มันต้องใส่หยกใช่ไหม
ไม่รู้แต่ว่าใส่หยก
<laughs>
ไม่แต่คืออยากได้หยก มานานแล้ว
อ๋ออยากได้ก็ซื้อเลยค่ะ อันนี้ด้วยวงหนึ่ง
ให้จ่ายให้ใช่ไหม
จ่ายให้ <laughs>
คือวันนี้หยก
จ่ายให้ด้วยนะคะ1 วง
เป็นที่ต้องการ ค่ะ แฟมจำช่วยหน่อยนะ
หยก สีเขียวเหนียวซับ
ได้ไม่หรอก
เขาบอกว่าคนเกิดวันอาทิตย์ต้องใส่หยก
ไม่ ไม่
ไม่ต้องใส่ถุงนะคะ
ค่ะ
10 เนียว
ขอบคุณค่ะ
ข้าวจี่ชุบไข่
ถ่ายรูปให้หน่อย แต่ไม่กินนะ มีนั้นมาแล้ว
ก็ถ้าชอบก็เอานะคะ อย่ารีรอ อยากได้ก็ต้องซื้อเลย น่ารัก จัด อยากได้ต้องซื้อค่ะ อย่าปล่อย
มันไม่เหมือนใครเลยย่า
เอาไปสัก10 ใบแบบว่า พบกันได้ เพราะว่าอยากได้เราก็ต้องซื้อเลยแบบนี้แหละ <laughs> ลองแล้วชอบต้องเอาเลย
เออสีเขียวไอ้นั่นกว่า
เอาลงต่ำลงอีกหน่อยได้ไหม เออ เอาหันขึ้นอีกหน่อย เออ พอแล้ว
สีเขียว เขียวไอ้นี่กว่า
สรุปก็เดินไม่สุดถนนคนเดินนะคะ เพราะว่าแบบ ด้านข้างก็ไม่ได้แวะล้ามาก
เราก็ได้นะ
วิชลิส และอีกหนึ่งที่ยอดฮิตนะคะ ถ้าเกิดสมมุติว่าใครอยากจะได้ภาพแบบวิวด้านหลังสวยๆ แต่ว่าไม่อยากจะขึ้นไปบนดอย หรือว่าไม่มีเวลาขึ้นไปบนดอยนะคะ อีกสถานที่หนึ่ง location หนึ่งที่แนะนำเลย ถ้าเกิดใครที่มาเชียงใหม่นั่นก็คืออ่างแก้วมช.ค่ะทุกคน คือมาทีไรก็คือแบบชอบมากเลย ชอบมาที่นี่มากเลย เพราะว่ามันแบบ มันได้วิวสวยมาก เป็นวิวดอยสุเทพ เดี๋ยวให้ดู วิวด้านหลังของเรานั่นก็คือเป็นวิวของพระธาตุดอยสุเทพนั่นเองนะคะ feel ตอนเย็นน่ะมันได้แล้วไง เพราะว่าแสงมันสวยเนี่ย ถ้าตอนประมาณ5 โมงเย็นแบบนี้แสงมันสวย ไม่ต้องขึ้นภูก็ได้นะเนี่ย ไม่ต้องขึ้นดอยก็ได้ ก็ได้บรรยากาศเหมือนกัน แต่ต้องแบบมาแบบ slow life แบบไม่รีบ ร้านอยู่ในซอยเล็กมาก
เป็นไทยใช่ไหมคะ
มาสามคนจริงๆใช่ไหม ชอบน้ำผึ้งก็น่ากินนะหอมดี หมดไวจริงจัง เดี๋ยวลอง ตอนเย็นพลาดไม่ได้นะคะที่จะมาเดินคลองแม่ข่าซึ่งเป็นบรรยากาศริมคลองที่ประดับไฟแล้วก็ขายของนะคะเดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศนะคะ คลองแม่ข่าไปค่ะไปต่อ นี่เหรอบรรยากาศอะไรนะ
น่าจะต้องมาเย็นๆอ่ะคนน่าจะเยอะ
นี่แหละบรรยากาศถ้าเกิดมาเดินมันก็ต้องมาตอนนี้แหละ
ไปยังไงอ่ะ
คลองแม่ข่าของกินเยอะมากเลยนะเนี่ย คลองแม่ข่าเชียงใหม่อีกหนึ่งจุดเช็คอินแลนด์มาร์คเชียงใหม่นะคะ ก็ถึงเวลาที่จะต้องกลับแล้วนะคะทุกคนก็ปิดคลิปเลยแล้วกันนะคะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับหลายๆคนที่ไม่รู้ว่าจะไปไหนแล้วกันนะคะมีเวลาแค่วันเดียวก็มาเที่ยวเชียงใหม่ได้นะคะก็แบบมาแบบ slow life ก็ได้มาแบบเน้นกินเน้นเที่ยวก็ได้หรือว่ามาแบบ คนมีเวลาเยอะก็ได้นะสำหรับคนมีเวลาน้อยนี่แหละค่ะคลิปนี้หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์นะคะก็ปิดคลิปเลยละกันหวังว่า จะไม่ลืมกันนะคะหวังว่าจะกด subscribe แล้วก็กดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วยนะคะไปแล้วนะคะบ๊ายบาย